สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งอีกป่าหนึ่งเนาะครับเนาะ ป่านี่ก็จะมีลำห้วยอยู่ด้านข้างป่าเนาะครับเนาะ แล้วก็อันนี้คือน้ำห้วยนะครับเนาะ ฝนเพิ่งจะตกเมื่อคืนนี่ครับ เลยก็เพิ่งจะมีน้ำ ป่านี่จะมีข้างห้วยก็จะมีหน่อไม้ไร่เนาะครับเนาะ แต่มาเบิ่งว่าเพิ่นออกหน่อหรือยัง เพราะว่าฝนเพิ่งจะตกได้บ่กี่วันนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ตกมาครั้งหนึ่งแล้วก็หายไปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งจะตกมาเมื่อวานนี้เนาะ นะครับ เพิ่นจะออกแหนงพี่น้องเอ้ย แหนงเก่าแล้วบ่นี่ แหนงใหม่ โอ้ย แหนงก็หัก แหนงก็หักไปแล้วนะครับ น่าจะหักไปชุดฝนตกตั้งงวดที่แล้วนะครับเนาะ นะครับ หน่อไม้ไร่เป็นหน่อไม้ที่มีขนหลายเนาะครับเนาะ จะคันนะครับ แต่เพิ่นจะแกงอร่อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะหวาน รสชาติเพิ่นจะหวานแฮงนะครับ โอ้ ไปได้บ่เด้นะครับ ในหน้าฝนนี่บ่ทนกินครับพี่น้องเอ้ย บ่ทนเอา ถึงจะเห็นเป็นกอน้อยๆแนวนี้ แต่ว่าเพิ่นออกหลายนะครับ เวลาหน้าฝน แต่เสียอย่างเดียวเนาะ เพิ่นบ่ใหญ่นะครับ มันเป็นกอน้อยๆนะครับ กอแตกน้อยๆนะพี่น้อง เดี๋ยวลอดหม่องนี้ไปเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันไปทางพุ้นบ่ได้นะครับ ลอดไป ผมก็มาผู้เดียวครับ ตอนนี้มาผู้เดียว กะต่ากับเสียมมา ลอดไปครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย นะ ฝนก็ยังลงเม็ดในจังหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อ ลายตาในจังหน่อย มึงซองมันทั้งกอบมีบ่เนาะนะครับ ริมห้วย แต่ถ้าหน้าฝนนี่จะลื่นมากนะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวนะครับ ถ้าย่างบ่ดีนี่ก็จะมีโอกาสที่จะตกห้วยได้นะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งฝั่งพุ้นนะครับ ฝั่งนี้มันเข้าไปได้อยู่ เพียงแต่ว่ามันไปทางพุ้นบ่ได้ ต้องไปเบิ่งฝั่งทางพุ้นเนาะ ทันได้ออก อีกจัก 2-3 วันน่าจะเห็นหน่อโผล่นะครับ เพราะว่าดินชุ่มแล้วเนาะ ทุกปีก็มาเอาอยู่นี่แหละครับพี่น้อง หน่อไม้ไร่ เพราะว่าเพิ่นจะออก เพิ่นจะมีเป็นสาย เป็นสาย สายทางข้างห้วยเนาะครับเนาะ นะครับ ป่าแถวนี้หลายครับพี่น้อง แล้วก็แตกต่างกันไปหม่องแนวหาอยู่หากินแต่ละหม่องก็ บางหม่องก็เห็ดหลาย บางหม่องก็หน่อไม้หลายเนาะครับเนาะ บางหม่องก็มีแต่เห็ด บางหม่องก็มีแต่หน่อไม้ บางหม่องก็มีแต่ผักป่านะครับเนาะ แตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่นะครับ <laughs> มาผู้เดียวก็ทั้งจับกล้อง ทั้งไอ้เนี่ยก็ทั้งถือเสียมเนาะครับเนาะ ลายตานี่นะพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เด้อครับเด้อ การหาอยู่หากิน ตามชนบทเฮาเนาะครับเนาะ กออีกกอหนึ่ง เป็นเมืองกอนี่บ่นะครับเนาะ ก็อย่าว่าเด้อครับเด้อ มาหา พามาหา อยากหากิน พาพี่น้องมาเบิ่งกอหน่อไม้ล่ะ เอ้ย คือบ่เห็นหน่อไม้ก็ถ่ายลงก็สิว่าเนาะ อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ การหาอยู่หากินก็มีแน่ ได้แน่ บ่ได้แน่เนาะครับเนาะ ก็ต้องเคลียร์หา ลางเทื่อเพิ่นบ่ทันได้โผล่เนาะ อาจจะโผล่ขึ้นมาแค่ปลายนิดๆ นะครับ นะ ก็จะขุดเอานะครับ บางคนว่า โอ้ ไปขุดอีหยังได้หน่อยเดียวนึง ผมบ่ขุดนะครับ อีกจักมื้อสองมื้อมาเพิ่นก็จะยาว คนอื่นมาก็เห็นก็ เขาก็เอาไปกิน เขาก็บ่ได้กินนะครับเนาะ นี่อีกกอหนึ่งนะครับ กอหน่อไม้ไร่ ไร่หลายครับ คันไปฝั่งทางพุ้นกะ ฝั่งทางพุ้นกะมีคือกัน ฝั่งห้วยฝั่งทางพุ้น กอหลายคือกันครับ นะครับ ก็ช่วงนี้ถ้าแม่นมันมีหม่องง่าหม่องใดมันหักมันหยังมันมีตาเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิเป็นตาออกมานะครับ เป็นแหนงออกมา มันเป็นตาเป็นแหนงออกมานะครับ พอได้หักเอานะครับ แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ทันออกนะครับ ไปต่อพี่น้อง ไป ฝั่งทางพุ้นกอบักใหญ่พี่น้อง น่าจะมีบ่นะครับ แต่ว่าบ่ทัน คิดว่าบ่ทันออกจักกอดอก เพราะว่าฝนเพิ่งจะมาเนาะ นะครับ แต่ว่าหน่อไม้หนามมันออกแน่นอนแหละ ออกแหละหน่อไม้หนาม เพราะว่าไปหามาอาทิตย์ที่แล้วก็ไปหาก็ได้กินอยู่ครับ พอได้อยากได้กินอยู่นะครับ อาทิตย์นี้ก็มาเบิ่งเห็ดนะครับ อีกป่าหนึ่งก็บ่ทันออกเนาะ ป่านี้ก็บ่ทันได้เห็นคือกัน ก็มาเบิ่งหน่อไม้นำเนาะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งหม่องหาอยู่หากินนะครับ ของชลกับครอบครัวนะครับเนาะ นะครับ ก็มาหากินจั่งซี้แหละพี่น้อง ช่วงหน้าฝนก็ดีแน่จักหน่อย พอได้หาอยากหากินเนาะ ก็ถามว่าลำบากบ่ มันก็เป็นเรื่องปกติครับ ถ้าเฮาบ่หาก็บ่ได้กินเนาะ นะครับ แต่ก็หาอยู่หากินกับธรรมชาติ มันก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง ถึงจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขนะจ๊ะ นี่กอนี้ปีกายนี่มาเอาเจ็ดแปดหน่อนะครับเนาะ เจ็ดแปดหน่อ มีแต่หน่องาม แต่ว่าถ้าหน้าฝนคักๆ ในหม่องนี้สิลงมาบ่ได้เด้อครับ น้ำจะท่วมหมดนะครับเนาะ นี่เขามาหักเอางวดที่แล้วนี่นะครับเนาะ เขามาหักเอาไปแล้ว มาหาไปก่อนหน้านี้แหละ เห็นฮอยใหม่ๆ นี่แม่นโลดนะครับเนาะ ยังไม่ขึ้นนะครับ หน่อไม้ปีนี้บ่ทันได้ขึ้น อ้อ มีอีกหน่อ ไอ้กอหนึ่งทางนี้นะครับ นะครับ อีกบ่เกิน 3 มื้อ น่าจะเห็นโผล่นะครับเนาะ นี่ก็เป็นบ่แม่นกอใหญ่ๆ อันนี้เนาะครับ คือหน่อไม้หนามเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นออกนำโขดหินนำริมห้วย มันก็สิออกใหญ่ๆ ไปเนาะ นะครับ ฝั่งทางพุ้นก็ข้ามหินไปได้นะครับ ช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้ยังบ่ทันได้มีน้ำ ข้ามโขดหินโขดหยังไปได้นะครับ เดี๋ยวหน้าน้ำมา ตรงนี้ก็เป็นตรงช่วงหนึ่งของน้ำตกน้อยนะครับ ที่ผมเคยลงให้เบิ่งมาคลิปก่อนๆ ตั้งแต่ช่วงหน้าฝนปีที่แล้วนะครับเนาะ นะครับ แต่น้ำมาแห้งๆ นี่ก็ ฝนตกน้ำๆ น้ำมาแห้งนี่ก็บ่มีเนาะครับเนาะ เอ้ย บ่แม่นบ่มี ลงบ่ได้นะครับ น้ำมันหลาย น้ำแห้งนำนะครับ นี่ก็เป็นลานเลิน ลาน เอ้ย บ่แม่นเลิน ลานหินนะครับเนาะ ลานหินสวยงามมากพี่น้อง นะครับ หลังจากฝนตกก็พอจะมีน้ำไหลแล้วนะครับเนาะ ข้างบนนู้นเห็นเป็นลานไกลๆ นั่นก็คือต้นของน้ำตกน้อยนะครับเนาะ ตอนนี้บ่ทันมีน้ำปานใดเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งทางพุ้นกันครับพี่น้อง นะครับ อันนี้คือน้ำตกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำ แต่เป็นเวิ้ง ทางลุ่มน้ำกัดเซาะเข้าไปเนาะ ก็เป็นแหล่งที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งบ่อยๆ ช่วงหน้าฝนปีที่แล้วเนาะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ น้ำตกน้อยนะครับ หาอยู่หากินมื้อนี้บ่ได้ครับ ก็ถือซะว่าพาพี่พาน้องเข้าป่านะครับ มาเบิ่ง มาใหม่ ที่ผมเคยถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละนะครับเนาะ <laughs> เบิ่งขัดกระต่าย ขัดไอ้หยังก็เสียมนะครับ มีเสียมเครื่องมือหากินนะครับเนาะ